ก่อนจะตายที่เห็นแน่ ถ้าจะไปตรงนรก โดยที่เราไม่ต้องผ่านสำนักพญายมเวลานั้นจะเห็นกองไฟ ไฟกองเล็กก็กองโตก็ตามเห็นแน่ แต่เห็นกองไฟพุ่งเหลาเป็นนรกแน่ไม่ผ่านสำนักพญายม ถ้าบังเอิญเห็นสิ่งที่เราทำเป็นบาปหรือเคยฆ่าปลาฆ่านกก็ตาม หรือว่าไม่เห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเห็นคนสี่คนมาต้อนรับมาเชิญนะ เราก็เป็นแขกผู้มีเกียรติ เทวดาต้องมาเชิญเรา แต่เทวดาชุดนี้นุ่งแดงห่มแดงแล้วใช้ได้ผ่านพระพญายมแน่ เขาเชิญไปคุยพญายม ถ้าหลังจากนั้นถ้าไม่เห็นแบบนั้นถ้าเราเห็นก้อนเนื้อ ก็จะตายเห็นก้อนเนื้อเนื้อควายเนื้อวัวเนื้อหมูก็ตามมันวางอยู่และลอยอยู่ อย่างนี้ไปเกิดเป็นมนุษย์แน่ ถ้าไม่เห็นก้อนเนื้อไปเห็นป่าอย่างนี้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแน่ ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราจะเกิดเป็นเทวดา เวลานั้นเราจะเห็นหน้าอากาศเต็มไปด้วยเทวดาแถวหน้านะ แถวหน้านี่เทวดาเต็มแถวที่สองเป็นพรหมแถวที่สามเป็นพระอริยเจ้า อย่างนี้คนนั้นไปเกิดเป็นเทวดาแน่ ถ้าเราจะไปเกิดเป็นพรหม ตอนป่วยมากๆภายใน 2-3 วันจะตายในเห็นแน่ แต่ถามว่าคนทุกคนเห็นแต่มันไม่บอกบางทีประสาทปากมันใช้ไม่ได้กรรมบางอย่างมันกด ถ้าเราจะเกิดไปเป็นพรหมที่เห็นพรหมอยู่แถวหน้าเทวดาอยู่แถวสอง พระอริยะอยู่แถวที่สามอย่างนี้ไปเกิดเป็นพรหมแน่ ถ้าเราจะไปนิพพานเราจะเห็นว่าพระอริยเจ้าอยู่หน้า พรหมอยู่แถวที่สอง แล้วก็เทวดาอยู่แถวที่สาม หน้าพระอรหันต์ทั้งหมดจะมีพระเจ้าอยู่ใกล้เราที่สุด และก็จะทรงพระรูปโฉมสวยสดงดงามมากแพรวพราวระยับเหมือนกับแก้วเหมือนกับเพชร ถ้าเห็นอย่างนี้บรรดาพุทธบริษัทหวังได้ทันทีว่าระหว่างนี้เราไปนิพพานแน่วันนั้นต้องตายแน่เนี่ย เมื่อตายแล้วก็ไปนิพพาน ถ้าถึงนิพพานจะไปไหน ถ้าเลยต่อไปก็ลงอเวจีวันนี้เราไม่ไปดีกว่าตั้งใจสมาทานเป็นกรรมฐานด้วยนะ